เรื่องจริงไหมเรื่องจริงค่ะมันแม่งใช่แต่ละอะไรนะคะมาเกิดอ่ไพขึ้นอ๋อพี่ๆน้องยังจัรตาอยู่เลยเป็นครั้งแรกหนูต้องพูดอะไรอย่างงี้หนูก็เลยทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันเอาเรื่องความสัมพันธ์อนโดนสาระมพัเธ์เป็นยังไงบ้างคะาจบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะตั้งแต่อ 1ิเก้ามีนาค่ะเข้ากันไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าเราพยายามปรับกันแล้วมาหลายรอบแล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่มีทางไปต่อแล้วค่ะรู้สึกอน่น้มเราก็อาอะไรได้ดีแล้วเาที่เชียเลยใช่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีคือทุกความสัมพันธ์หนูรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนมันมันไม่สามารถที่จะแบบ เข้าขากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นถ้าเกิดยกเว้นเราเราจะเป็นแบบเนื้อคู่แบบเกิดมาเพื่อกันและกันอะไรเงี้ยค่ะทุกความสัมพันธ์มันต้องมีการปรับกันอยู่แล้วแล้วก็เหมือนเราพยายามกันมาถึงสุดทางแล้วอย่างเช่นอะไรมันมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเหมือนตั้งไยต่างปรับให้กันลองปรับลองปรับแล้วมันมันก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องของเวลาแล้วนะครับเพราะว่าช่วงที่ส่งพัสดุที่แล้ว อ๋อเรื่องเวลาไม่ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราทํางานตรงนี้ด้วยกันมันเหมือนแบบเขาไปทํางานเราก็เข้าใจเราไปทํางานเขาก็เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของเวลาใช่ค่ะมันทาใจยากมากในการที่แบบคุยกันแล้วเหาตัดใจลงหนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งที่ยากที่สุดในตั้งแต่หนูมีความสัมพันธ์มาค่ะ,ะคือมันยากตรงที่ว่าหนูรู้สึกว่าการ จะจบความสัมพันธ์กใครสักคนโดยที่เรายังรู้สึกรักเขามากๆมันมันยากมากเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทําไมหนูถึงแบบเพิ่งเพิ่งจะบอกให้ทุกคนทราบว่าหนูแบบจบความสัมพันธ์กเขาแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้นหนูค่อนข้างอ่อนแอมากแต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบโชว์ให้ทุกคนเห็นค่ะก็เลยรอวันที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอเคเราพร้อมที่จะพูดแล้วก็เลย,ยมาเป็นช่วงเวลานี้ใช่ค่ะ คือมันเป็นคือก่อนก่อนหน้าที่เราก่อนหน้าที่เราจะเขาเรียกว่าเหมือนสู้กันครั้งสุดท้ายอะค่ะเราเกิดการคุยแล้วก็ตกลงกันแล้วว่าโอเคเราลองมาปรับกันอีกรอบหนึ่งถ้ามันมันไม่ได้รอบเนี้ยคือมันมันไม่ได้แล้วเพราะเราปรับกันมาแบบเยอะมากๆแล้วค่ะก็เลยตกลงกันว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่เราจะลองปรับกันถ้าไม่ได้ก็มันก็คือเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ ก็ยาให้ที่สุดเทาที่จะได้ใช่ค่ะคนที่คุยกันพี่หน่องเขาโอเคไหมความรู้สึกเขาพร้อมเหมือนกันไหมหนูคิดตรงกับเราล่ดวันนั้นพร้อมเหมือนกันค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าวันที่แยกกันไปสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่เราก็ได้เราก็ได้มีการแบบถามเพื่อนเขาว่าเออแบบที่ช่วยแบบฝากดูหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่พี่หนองเขาจะแบบค่อนข้างเก็บ ซึ่งก็คือเหมือนเราอนะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกเรารู้ว่าเขาคงไม่ไหวแหละเพราะขนาดเราอะ่ะเรารู้สึกว่าเราแบบพยายามที่จะเข้มแข็งเรายังไม่ไหวเลยทำไมเป็นเรื่องตัดไฟตัดตอลลมเพราะจริงๆมันเป็นลูมแบบรักกันอยู่มากๆใช่นั่นคือเรื่องยากค่ะที่ที่จะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนกนึงไม่ต้องไปถึงเลืองเรือจบเดี๋ยวจะไม่สู้ีกสักหน่อยเพราะว่ามันเกิดการสู้กันมาเยอะแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราพยายามสู้เพื่อกันและกันมันมันทำร้ายทั้ง ทำร้ายกันทั้งคู่แล้วมันทําให้เราเหมือนเราแบบเขาก็เจ็บหนูก็เจ็บอะค่ะมันเลยรู้สึกว่าหนูไม่อยากรอวันที่เราทั้งสองคนต้องเจ็บจนแบบจะตายแล้วแบบอยู่ว่าเราจะเกลียดกันไปเลยอะค่ะจะมว่าจบจจบกันด้วยดีไหมครับยังคุยกันได้อยู่ไหมหรือว่าคุยกันได้ค่ะแลังจากที่ตัดสินใจแล้วค่ะมีโอกาสได้เจอได้คุยแล้วมั่นไหมไม่มีเลยค่ะเพราะว่ามัน คือหนูอยากทักไปถามเขาว่าเขาเป็นไงบ้างแต่ด้วยความที่ว่าพอเราเลิกกันด้วยที่เรายังรักกันมากๆการที่เราจะทักไปมันค่อนข้างยากสําหรับหนูมากๆแล้วก็หนูคิดว่าก็คงยากสําหรับเขาเหมือนกันถ้าเราจะแบบมาคุยกันโดยที่เรายังรักกันแต่ว่าเราต้องเราต้องเลิกกันนะคะใช่ค่คะแอ้วใช่ค่ะแล้ววันนี้จิตใจน้องแค่ว่ามุ่งนมากขนาดเรียกว่าดีขึ้นกว่า ก่าเดินที่แล้วค่ะเพราะเดินที่แล้วค่อนข้างแย่ไม่ไม่ไมไม่ไม่ไม่รองห้ลก็ยังมีบ้างค่ะคืาขึ้นลงลงแล้วแต่วัไอ่างเ่ียแสดงว่าเราก็เจอหนักกับความรักคมใช่ค่ะสิ่งที่อยากจะออกน้ำเสียงอะไร่างปีความหรือเกิดอะไรเอ่อคืออย่างแรกหนูรู้สึกว่าหนูก็อยากแฟกับทุกคนเหมือนกันที่ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเราได้เลิกกันไหมเพราะว่าตอนที่เราตอนที่เราคบกันเราก็ประกาศให้ทุกคนรู้พอเราเลิกกันหนูก็อยากจะแฝทุกคนเหมือนกันว่าโอเคเราเลิกกันแล้วนะ แต่แค่ก่อนหน,น้าในที่ไม่ดอกมาต้องแบบขอโทษทุกคนด้วยจริงเพราะว่าไม่สามารถแฮนโดลตัวเองได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะออกมาบอกว่าโอเคตอนนี้เราแบบโอเคเราจบควาสมสัมพันธ์กันแล้วแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบเพราะว่ามันเริ่มมีการแบบโจมตีแต่ละฝ่ายหนูรู้สึกว่ามันหนูมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการเลิกกันมันไม่ได้มีใครผิด ใช่ค่ะโอ้ลาทางสองคนก็ปรับกันจะแย่แล้วมีมือที่3ับด้วยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเอาตัวไม่รอดเลยแม่ค่ะคือที่ผ่านมาหนูสึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะถ้าถ้าตอนนี้หนูย้อนไปหนูก็ไม่เสียใจที่ได้ลบกับเขาค่ะไวไปไหมหนูว่า ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไวไปค่ะใช่แล้วก็ไม่ได้ชา้าจนเกินไป<ม>เพราะว่าหนูสูสึกว่าหนูได้ทําเต็มที่ในแบบในฐานะคนคนหนึ่งที่รักอีกคนหนึ่งแล้วในความสาคัญมันมันพอจะมีโอกาสที่แบบว่าหาก,กันออกมาแล้วเรียนรู้อะไรกันสักอย่างนะึงแล้วมีโอกาสรีเตินการ์ดต้นแบบม,มันจริงจริงหนูว่ามันเปนถ้าถ้าโอกาสจะกลับมารีเติร์นหนูว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่า แค่ตอนนี้เหมือนเวลาทามมิ่งที่เราเจอกันมันยังมันยังไม่ใช่แต่ถ้าในอนาคตแบบ5ปีหรือ10ปีถ้ากลับมาแล้วเราเรามาเจอกันในทามมิ่งที่ใช่มันก็อาจจะใช่แล้วสไตล์ที่น้องแพรว่ามันเป็นเรื่องของอะไรขอจะชี้แจงไหมคือจริงๆ<อ>เขาพี่น่องเขาไม่ได้เป็นคนติสค่ะ <laughs> <laughs> ใช่ <laughs> ใช่ <laughs> เขาเขาไม่ได้เป็นคนติสค่ะแต่ว่าถ้าหมายถึงว่ามันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆในนิสัยของเราที่ เขาอาจจะรับไม่ได้หรือว่าเราอาจจะรับเขาไม่ได้เหมือนกันคือมันเป็นเรื่องปกติมากของความสัมพันธ์ไงค่ะมันก็เป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆยิบย่อยมาเรื่อยๆค่ะจริงๆใช้คําว่าสะสมไหมหนูก็มันก็ไม่เชิงสะสมเพราะว่ามันเหมือนคนเรามันเปลี่ยนทุกวันนะคะคือเหมือนแบบวันนี้เราเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เราเป็นอีกแบบนึ่งเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสุดทางแล้วมันเหมือนกับคือหนูหนูเปรียบเทียบว่า หนูเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งละพี่หน้องเขาเป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าเราไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่แมทกันได้ตอนนี้ถ้าเราจะแมทกันได้คือหนูต้องหักชิ้นส่วนของหนูหรือเขาต้องหักชิ้นส่วนของเขาซึ่งหนูรู้สึกว่ามันก็จะเจ็บปวดทั้งคู่แต่ว่าอายุหรือว่าช่องว่างระหว่างวัยส่วนพอสมควหนูว่าช่องว่างระหไว่างวัยไม่ไม่ได้ขนาดนะคะเพราะว่าจากที่แบบพบกันมาเนี่ยเราก็เล่นเกมด้วยกันแราปรึกษางานกันได้คือ หนูค่อนข้างเป็นคนที่จะหนูรู้สึกว่าหนูโตกว่าอายุแล้วตัวเขาก็สามารถมาเล่นเกมกับหนูได้เลยรู้สึกว่าช่องว่างอายุไม่ไม่ได้เป็นคนคนรอบข้างตกใจนะครับเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ชิดเราก็เพื่อนสนิทตกใจค่ะเพราะจริงๆเวลาที่หนูมีปัญหากับพี่หน้องหรือว่าตัวพี่หน้องมีปัญหากับหนูจะมีคนน้อยมากที่รู้เพราะว่าอย่างอย่างถ้าเป็นตัวหนูถ้าหนูมีปัญหาพี่น้องหนูจะก็จะ ปรึกษาผู้จัดการส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติหนู <c oughs> เพื่อหนูเป็นอะไรไปหนูไม่สามารถไปทํางานได้ <c oughs> เขาควรจะเป็นคนแรกที่ต้องรับหนูว่าโอเคมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะหนูแบบเกิดอย่างนี้ขึ้นไปทํางานอาจจะแบบถ้าประสิทธิภาพไม่ได้เต็มร้อยอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้ก็อยากให้เขาแบบทราบไว้ก่อน <c oughs> อะไรนะคะน่าจะน่าจะประมาณสองสองปีเกือบสองปีไม่เสียดายเวลาไม่เสียดายเลยค่ะ จริงหนูแบบหนูดีใจได้ซ้ําที่หนูได้คบกับเขาช่ว,วงช่วงเวลาที่เราเคยอยู่เราทบงานไนรแบบไปทุกครั้งไปงไ,ไม่กระทบเลยค่ะคือหนูสามารถไปทํางานคือหนูสามหนูแบบสามารถสวิช,สว,ชสวิชพาร์ทงานแล้วก็ไปทํางานแต่พอเลิกงานคือรถเมื่อไหร่ก็คือก็คือแย่เลย <laughs> <laughs> ใช่ยเล,เลย <laughs> ใช่ไม่ถึงอะไรนะคะห <laughs> มายถึงอะไรนะคะ <laughs> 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 กับกับใครนะคะอดีตคนเกาคนเก่าหนูไปอุ้ยหนูไปเที่ยวเขาเรียกกับพัสเตอร์ซึ่งพัสเตอร์ไม่น่าจะเป็นคนรักหนูได้อะไรนะคะพัสเตอร์อะไรแีไปกับคนเก่าอุ้ยไม่ได้ไปกับจอร์ดค่ะทีมนั้นหนูไปเนี่ยไปกับผู้จัดการค่ะแล้วก็ไปกับพัสเตอร์ซึ่งเป็นเพื่อนบอลนะคะอ๋อที่ไปเตะบอลอ๋อเลนมีหลายเกมอ๋อโอ้โหมีหลายเกสด้วยโอเคได้ค่ะ โอ,โอเคงั้นโอเคเคสทะเล <หา S 2> ก็คือไปกับคลาสเตอร์นะคะซึ่งพลาสเตอร์เป็นเป็นเพื่อนหนูแล,แล้วก็อย่างนึงที่คนไม่รู้คือคลาสเตอร์เป็นญาติหนูค่ะก็เป็นคนที่ข้างตัวที่หนูสนิทแล้วก็เป็นคนที่ชอบเวลามีเรือ่องอะไรมันคนที่ปรึกษาได้ดีค่ะแล้วก็ด่าได้ตรงมากเลยลค่อนข้างคลิกกันมากอ่ามมาเคสต่อไปนะคะเคสเตยบอลก็คือหนูจริงๆหนูว่าอยู่ทีมมันเดย์ไนท์มานานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะคบกับพี่น้องซึ่งพอเราพอเราคบกับพี่น้องเราไปรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยว เราให้เกียรติเขาด้วยกันที่เราไม่ไปเตะบอลเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายมันเยอะเนาะเราก็เลยไม่ไปแต่พอเราเลิกเราก็รู้สึกว่าเราต้องหากิจกรรมที่ทําให้เราเหมือนดีขึ้นนะคะซึ่งสำหนูคือการออกกาลังกายการใช้แรงเราจะได้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็กลับไปเตะซึ่งเคสที่เขาคือหมายถึงว่ากลับไปเจอแฟนเก่าใช่ไหมคะคือพ,<บ>พ,พี่บีเพกับพี่บีคือหนูไม่ได้มีอะไรกันนะคะหนูเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ซึ่งมันอาจจะประหลาดสําหรับคนหลายคนแต่สำหนูหนูว่ารู้สึกว่าแฟนเก่าก็คือคนคนหนึ่งที่รู้จักเราดี ในช่วงเวลาหนึ่งของเราเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาเราได้ค่ะซึ่งระหว่างหนูพี่บีบไม่มีอะไร่เลยไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะเพราะว่าเขาแบบหนูหนูหนูนับถือเขาเป็นพี่ค่ะตอนได้คุยแบบตอบเขามาพี่บีบเหรอคะหรือที่นหรอก็มีคุยค่ะมีคุยก็บอกเขาว่าเออกลับมาเตะบอลเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมก็ได้เหมือนได้เคลียร์ได้เคลียร์ใจเรื่องต่างๆมากขึ้นค่ะแล้วอนาคตก็พี่น่อง ใช่ค่ะแล้วหนูจะยินดีมากถ้าแบบเราเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าแค่ตอนนี้มันเหมือนสภาพจิตใจทั้งคู่น่าจะยังไม่ไหวกันแต่ในวันที่ยานอวกาศคือไม่มีทางใช่ค่ะไม่มีทางโอ้ยไม่มีทางเลยค่ะกับพี่หน่องการเรียนรู้ความสัมพันธ์การได,ได้ได้มุมมองอะไรกันแล้วเป็นมุมมองประสบการณ์อะไรมีความกลับกันไหงอุ้ยหนูว่าก็เยอะแต่ถ้าให้ลิสต์เป็นข้อหนูว่าน่าจะยากแต่ว่าหนูพูดโดยรวมคือหนูหนูขอบคุณที่แบบ ที่ครั้งหนึ่งเราได้เรียนรู้กันมากกว่าหนูดีใจที่ครั้งหนึ่งได้คบกับพี่หน่องค่ะยังรักในฐานะพี่คนหนึ่งค่ะคือคือพอเราเคยคบกันแล้วถ้าเกิดสมหรัหนูเลิกแต่ตอนนี้หนูเลิกเขาไปแล้วเวลาเขามีงานอะไรหรือเขาได้อะไรหนูก็จะยินดีกับเขามากๆถ้าเขาเสียใจหนูก็คงจะแบบหนูคงจะรู้สึกว่าเออเป็นห่วงเขาแหละการที่น้องเพิ่งยู่บอกได้ตอนนี้อยากจะให้กำลังใจหนูก็อาจจะ แค่หนูรู้สึกว่าหนูไม่หนูไม่กล้าที่จะเอาตัวเองเป็นแบบเป็นคนที่ให้กําลังใจเขาเพราะว่าเรื่องที่เขาเฮิร์ตมันคือมันคือเรื่องของเราอะไรอเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่าก็อยากฝากเพื่อนๆเขาหรือว่าแบบทางแบบคุณแม่หรือว่าเฮียบอยพี่พันธ์น้องวันใหม่แล้วก็อีมากกว่าว่าแบบให้ดูแลเขาค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ที่จะมีสิทธิ์ไปทําอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเราเหมือนกันเราไี้มุกออนได้มุกออนหมายถึงว่าแบบเราใช้กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติป้าแก้วปอง หนูว่าก็ถือว่าหนูหนู move on ได้ค่ะแค่มันจะแบบ on off นิดนึงแบบบางวันอาจจะแบบมีความรู้สึกแบบอุ้ยหรือว่าบางวันอาจจะแบบดีเลยแต่ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเมื่อวานหนูให้ผู้จัดการหนูรอนจดหมายถึงพี่ทุกคนตอนสามทุ่มขอโทษค่ะ <c oughs> โอยยากเลยอะ่ะจะไปตอบเลยไหมคะหรือว่า,าขัดใจแบบยืนตอก็ เออมันก็มันก็ตอบยากเพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดแต่ถ้าใครจะเข้ามาก็ตอนนี้หนูแบบค่อนข้างมีแบบกำแพงคึง่ไม่ใช่ก็เป็นกำแพงแต่ว่าเป็นกำแพงที่แบบหนูตอนนี้หนูเป็นความแบบรักตัวเองค่อนข้างสูงอาจจะต้องแบบถ้าจะเข้ามาก็ต้องสู้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะอาใว่าไห้กาลังใจอะไรจากทาง,งมีควางใครแลเสมได้กำลังใจก็หลักๆก็เพื่อนๆแหละค่ะแต่หลักสุดๆก็น่าจะเป็นผู้จัดการเพราะว่า เพราะว่าวันที่หนูเลิกหนูก็แบบต้องการไปเดี๋ยวนี้เลยจากกรุงเทพไปทะเละเขาก็ต้องเขาก็เลยต้องไปด้วยอันนั้นอันนั้นหลังค่ะคือหนูมีไปทริปก่อนอันนี้แต่ว่าที่หนูไม่ได้โพสตอะไรเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาที่หนูเศร้าหนูไม่ชอบให้คนอื่นมาเห็นหนูเศร้าอะไรย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าทุกคนคงมีเรื่องหนักใจของตัวเองแล้วก็เราเราก็ไม่อยากจะเอาเรื่องของเราอะไปใส่ energy ลบไปให้ใครอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้โพสเรื่องเศร้าเลยต้องเป็นแบบไหนเหรอคะ่อ้โหถ้าจะให้หมายถึงว่าสเปคอะไรเงี้ยคะอ๋อไม่ไม่มีแล้วค่ะหมายถึงว่าปีนี้หนูจะยี่ิบเจ็ดแล้วหนูรู้สึกว่าเข้ามาได้หมดเลยแค่แบบลองดูก็คือหมายถึงว่าโอเพ่นแบบโอเพ่นฟอร์อะไรเงี้ยค่ะ มีเพลงซิงเกิลที่สองนะคะน่าจะปล่อยปีนี้น่าจะประมาณเดือนกรกฎกกระดากรกระดาค่ะเป็นซิงเกิลที่สองทางไพยไหคาวนะคะให้รอติดตามแล้วก็มีละครค่ะทางช่องสามนะคะชื่อเรื่องว่าที่สุดของหัวใจแล้วก็มีซีรีส์กับทางจีเ uh, อ็มพีวชื่อเรื่องว่าด้วยรักและหักหลังค่ะแล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นซีรีส์เป็นออริจินัลไปวิวนะคะแอปวิวค่ะกับพี่มิวสุภสิทธิ์นะคะแล้วก็มีละครเวทีค่ะกับทางรัชดาลัยนะคะก็ให้เราติดต ก็มีอะไรอีกนะอ๋อมีร้านนี้ด้วยค่ะมีอะไรนะคะอ๋อหัวใจก่อนใช่ค่ะเพิ่งไปออกมาเลยเทปวันนี้หัวใาใไปก่อนนะคะสนุกมากแล้วก็มีร้านนี้ค่ะจริงๆสถานที่วันนี้ก็คือหนูเป็นหุ้นอยู่ที่ร้านนี้ค่ะร้านเชลดอนใช่ใช่ก็เลยเลือกสถานที่วันที่นี้หนูรู้สึกว่า เอจะแบบนะัดพี่ๆมาที่ไหนดีแล้วก็สุกว่าอ่ะนงนั้นว่ามาเชลดอนถ้าเกิดใครอยากเล่นบอร์ดเกมหรือว่าเหงายากขำคืนก็เล่นเชิญได้ที่เชลดอนเอกมัมน,นะคะออร่อยมากจริงเหรอคะออขอบคุณมาก <laughs>